อย่างนี้แหละคนกำลังมีความรัก
อะไรก็ไลค์มานะอะไรก็ไลค์มานะ
See me walking in the
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานสยามเอนดูโรนะครับก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่อำเภอไทรโยคนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมการขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อขึ้นเขาปลาน้อยกัน นะครับ ณตอนนี้ก็คือจุดสถานีรถไฟวังโพนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ก็คือเรากำลังมานัด
อีกนานไหมเนี่ยเมื่อยแล้ว
เรากำลังมานัดรถเสบียงนะครับรถโฟร์วิวนะครับ เพื่อขนสัมภาระเราขึ้นเขาไป นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงส่วนกิจกรรม จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวโปรดติดตาม พวกเรานะครับสยามเอนดูโรไปด้วยกัน
See me walking in the See me walking in the
See me walking in the sun.
See me walking in the See me walking in the